เออ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผม ทั้งในเฟซ ไลฟ์แล้วก็ ดูวิดีโอย้อนกันนะครับผม สวัสดีสามผู้ชมแรกครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มาเย็นมากเลยนะจะปิดร้านหกโมงเย็นแล้วนะครับผม ขายมันมากเลยนะวันนี้ลูกค้า ท่านไหนไม่ทันรุ่นไหนอะไรยังไงก็รอกันก่อนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้ที่บ้านแชร์ให้คนรู้จักดูกันนิดนึงนะครับผม อยากถามอะไรถามนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรผมไม่พาดูรถแล้ววันนี้ขายไปก็โล่งๆไปพอสมควรนะครับผมเผื่ออยากจะดูรุ่นไหนอะไรยังไงก็บอกผมได้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี อ่าคุณไม่บอกเดี๋ยวก็รู้ได้เลยครับผมร้อยห้าสิบสีเทาเมื่อวานถามผมมารอบหรือเปล่า เมื่อวานนี้นะวันนี้ยังไม่ได้ขาย ลูกค้าวันนี้ยังไม่ได้ขาย วันนี้ขาย PCX ไอ้น้ำเงินเตาแก๊สนะสองคัน ไปคู่ลูกค้าแล้วก็จะชอบมีลูกค้ามาบอกว่าโอ้ มาดูแล้วไม่เจอเลยทำไม ไม่นี่ส่วนมากผมบอกให้วางจองไว้นะครับผมใครอยากดูรุ่นไหนนะ ไม่ใช่แบบดูปากแบบบอกปากเปล่าแล้วบอกจะมาวันไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอาเอาไอ้นี่ให้ดูก่อน อันนี้ก็จะสีจะเงามากเลยนะเพราะว่าฝนนี่แบบเพิ่งลงไปเลยนะครับผม คลิกร้อยห้าสิบสีเทานะครับรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดจดสองพันยี่สิบเอ็ดนะลูกค้ารถวิ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ไฟหน้า แอล อี ดี กุญแจ smart key นะครับเตาแก๊สนั่นแหละนะครับผม คันนี้สดก็ได้ผ่อนก็ได้ลูกค้ารับประกันโอ้ รับประกันตัวถังนะครับผมไม่มีโดนหนักไม่มีอะไรนะเครื่องยนต์รับประกันให้ แล้วก็หลังการขายเอาไปใช้ ก็รับประกันให้อีกนะลูกค้า เร่งให้ดูก่อน นะแรงอยากจะไปแล้วอยากจะไปกับลูกค้าแล้วนะ คันนี้ลูกค้ารถปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถวิ่งเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม ราคาเงินสดลูกค้าซื้อรถใหม่อยู่หกสาม หกสี่โดยประมาณใช่ไหม ผมขายให้รวมของแถมรวมประกันตัวรถรวมอะไรไว้ใจได้นะครับผมเรียกว่ารับประกันคุณภาพให้ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนี้แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ลูกค้า ดาว หกพันห้าร้อย ครับผม ส่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าท่านแรกไปแล้วนะครับผม ท่านแรกไปแล้วนะเอาได้ได้ได้ถามมาถามมาเลย ต่อคิวหน่อยต่อคิวหน่อยนะผมพาดูแล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้พ่อค้านะครับผม มาดูดีม มาดูดีมถามมาเลยนะแล้วรอดูด้วยนะไม่ได้ถามแล้วออกไปก่อนนะผมพาดูแป๊บหนึ่ง ดีมตอนนี้ ตากลมทรงคลาสสิกไม่มี มีไฟเหลี่ยมทั้งคู่ คือคันนี้ดีมากเลยนะลูกค้าอันนี้ผมบอกผมบอกอะไรแบบบอกความจริงเลยนะ แล้วเครื่องดีศูนย์ดีนะแต่สีเนี่ยไม่โดนเท่าไหร่อาจจะไม่โดนลูกค้านะผมจอดไว้เนี่ยนะครับผม อย่างตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สีน้ำเงินอ่ะสตาร์ทให้ดูก่อน รถเดิมๆทั้งคู่เลย ใครมาเปลี่ยนอะไรตรงนี้อ่าโอเครถเดิมๆทั้งคู่นะครับผม อ่าตานี้ก็ด้วยให้ดูด้วยใครถามได้ถามมานะต่อคิวนิดนึงลูกค้าแล้วผมพาดูแล้วนะแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะถ้ารถสวยก็บอกผมหน่อยว่าสวยอยากดูรุ่นไหนก็บอกมา แล้วรอด้วยใจเย็นๆเพราะว่าบอกกันมาหลายคนผมพาดูไปเรื่อยๆไม่ทันนะครับผม โอเค ตัวรถสภาพพร้อมใช้งานมีงานเก็บเพิ่มเติมอะไรตรงไหนผมดูแลให้แล้วก็ หลังการขายรับประกันรับประกันเรื่องเครื่องรับประกันศูนย์การขับขี่และก็รอบคันให้หมดเลยนะครับผมอย่างตัวนี้สีสวยมากลูกค้าล้อเลือสวยงามกริปเลยนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งหมื่นโลหมื่นโลขายให้ สามหมื่นสามพัน บาทรถสวยจริงลูกค้าแต่คันนี้ลูกค้า ข้างๆกันรถปี สองพันสิบหก คันนี้วิ่ง หกหมื่น โล หกหมื่น โลนะกิโลเยอะกว่านี้นะครับผมรถปี สองพันสิบหก ถูกไปนะครับถูกลงไปอีกอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย บาทแต่ผมจะบอกว่าสีคันนี้น่าจะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะสูงกว่านะครับผมเพราะว่าได้สีใหม่เกือบทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็ ลองดูนะครับพาดูแล้วนะครับคุณวัลภานะครับผม คุณไม่รู้เดี๋ยวกูบอกใช่ไหมครับพี่ PCX ดาวเท่าไหร่ต้องใช้คนค้ำไหมครับมาครับไปดูกัน PCX สักครู่หนึ่ง PCX ตอนนี้ดำแดงแอดมินถ้าได้ยินผมบอกให้หน่อยว่าดำแดงดาวอยู่เท่าไหร่ บอกในนี้นะตอนนี้มีขาวแดงลูกค้า ขาวแดงเอากุญแจไปไหนวะขาวแดงแป๊บนึงครับ เอ้ถ่ายกุญแจ เอาเฮียลืมไปแล้วว่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ไปวางไว้ไหนแล้ว เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโทษทีโทษที มาครับมาดูกันก่อน PCX ขาวแดงลูกค้าเดี๋ยวดูสตาร์ทเครื่องหน่อย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะ เดี๋ยวผมบอกกันนะเมื่อวานเนี้ยถ้าใครอยู่ใน LIVE สดเนี่ยไอ้สองคันตรงนี้น้ำเงินเตาแก๊ส เก้าพัน โลกับอีก สองหมื่น โล ขายเรียบนะลูกค้านะครับผมไม่ต้องถามมาแล้วนะไอ้ตัวเตาแก๊สสวยๆไปย่างอะไรอย่างงี้นะลูกค้านะบอกในนี้นะครับผม เพราะว่าบางทีบางท่านบอกเดี๋ยวมาดูมาดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่เจอกันลูกค้าสนใจรีบมาดูสนใจจองมาอะไรมาก็ได้หมดนะครับผม อ่ะคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ รถปี สองพันสิบเก้า ลูกค้า สตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน คันนี้นะจัดผ่อนนะรถวิ่ง หมื่นสี่พัน โลลูกค้า ผมจัดไฟแนนซ์นะให้ดาวเยอะหน่อยดาว เก้าพันห้าร้อย แต่เดี๋ยวมีดำหน้าแดงอยู่ข้างในคันนั้นดาวน้อยกว่านี้แน่นอนนะครับผม สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเดือนละ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะผ่อนนะครับผมส่วนดาวดาวแค่ เก้าพันห้าร้อย นะครับใช้เงินแค่นี้นะครับไม่ต้องมาให้อะไรเพิ่มเติมนะครับผมจัดเนี่ยรู้ผลไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนับตั้งแต่ท่านยื่นเอกสารเลยนะครับผมแป๊บเดียวรู้เรื่องนะครับอ่าต่อ มา PCX พี่ M slash ดาวเท่าไหร่ครับ M slash ตอนนี้ตัวผ่อนไม่มีตัวผ่อนไม่มีจัดไฟแนนซ์ตัวผ่อนไม่มีมีแต่ตัวเงินสดตัวเงินสดมีราคา สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นสามพัน มีอยู่ครับผมด้านในนะครับมีหลายคัน เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอส เอฟ ไปดูครับ ลูกค้าชอบคันไหนบอกสีหน่อยได้ไหม อ่ะเอาคันนี้ก่อน เอาคันไหนดีเอาคันนี้ก็ได้ คันนี้ใบผ่อนไปไหน อ่ะผ่อนไม่บ่าไม่รู้ รถปีสองพันสิบเก้าลูกค้าคันนี้นะ รถวิ่งหมื่นเท่าไหร่หมื่นเจ็ดพันโลนะครับผม มันมีป้ายผ่อนด้วยนะลูกค้าแต่ว่ายังไม่ได้มาติดนะลูกค้าแต่ส่วนมากเนี่ยอย่างเนี้ยเราจะขายเป็นฟรีดาวนะครับผม อย่างคันนี้วิ่งหมื่นโลลูกค้าตาร์ทก่อนโอ้โหเจอฝนเข้าไปนะ รู้เรื่องเลยนะครับผมฟรีดาวนะลูกค้าส่งอยู่ สองพันหนึ่งร้อย บาท สองพันหนึ่งร้อย บาทตัวนี้จัดแบบฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผม ส่วนคันนี้เดี๋ยวเอาป้ายผ่อนมาติดให้นะราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับผมรถปีสองพันสิบเก้า เดิมๆครบๆเลยลูกค้า สวยกุญแจสองดอกครบนะครับผมแล้วไปดูคันนี้การแดงดำ ตาได้ทุกคันลูกค้าแต่ว่าชอบสีไหนบอกด้วยนะครับผม คันนี้ สามหมื่นสี่พัน บอกราคาเงินสดก่อนโอ้กุญแจเนาะ สักครู่หนึ่ง โอ้โหเสียบผิดป่ะเนี่ยเรา แป๊บหนึ่งนะลูกค้าอ๋อ กุญแจไม่เคลื่อนแล้วละ สักครู่ครับอืมโอเคตาร์ทก่อน คันนี้วิ่ง หมื่นสี่พัน โลลูกค้าสวย สีแดงเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นแดงตัวแดงดำนะเพราะมันมันมีตัวที่มันเป็นแดงจืดๆอีกอันหนึ่งนะครับผมอยู่ที่คนชอบนะตัวนี้นะครับผมราคารถใหม่ก็ทะลุหกกว่าใช่ไหมนะครับผมอย่างนี้เราก็ขายอยู่ สามหมื่น ต้นๆ สามหมื่น กว่าๆนะครับนะ เอ็ม เอ็กซ์ เอส เอฟ นะครับผมไม่ได้บอกรายละเอียดเรื่องสีนะก็พาดูก่อนละกันนะครับผม PCX ดาวเท่าไหร่ต้องใช้คนค้ำไหมเดี๋ยวถามแอดมินไปเลยครับแต่คันนั้นนะดาวแน่นอนอยู่แล้วเท่าไหร่มาเมื่อกี้บอกไป เก้าพันห้าร้อย หรือ แปดพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็มีคันด้านในอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณนะครับผม อ่า M slash ต่อไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมหน่อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมหมดครับผมหนึ่งร้อยสิบ ไอ ดู หนึ่งร้อยสิบ ไอ อ่ะ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี ตัวท็อปเมื่อวานนี้ไลฟ์ไปนะครับตัวท็อปสตาร์ทมือ ที่ผ่อนได้ดาวได้ขายไปแล้วลูกค้านะเอาผมให้ดูคันนี้ก่อน หนึ่งคันเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สตาร์ทเท้า อ่าโอเค ลูกค้าดูคันนี้นะยังไม่ได้ตั้งราคา ยังไม่ได้ตั้งราคาไม่ได้เก็บงานอะไรเลยขายแบบว่าสภาพนี้มาจากเจ้าของเลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้นะครับข้างหน้าแล้วก็มีบังโซ่มีอะไรให้นะครับผม อันนี้มีอยู่แล้วนะ คันนี้ลูกค้าราคาไม่ตั้งจริงว่างเปล่าเลยเดี๋ยวผมบอกหน้าไลฟ์สดเผื่อใครสนใจตัวนี้นะตัวนี้เฉพาะตัวนี้ก่อนนะ บอกหน้าไลฟ์สดไป สภาพนี้เลย เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนคิด แป๊บหนึ่ง รวมของแถมด้วยนะลูกค้า สองหมื่นสาม ผมว่าถ้ามาตั้งเองแล้วก็มาดูกันที่หลังเกินนะครับผมเพราะเดี๋ยวผมต้องมีงานเก็บปรับสภาพด้วยอะไรพวกนี้นะ สองหมื่นสามพัน บาทได้เป็นตัวท่อตรงนะครับผมสภาพดีนะครับ ให้ไป สองหมื่นสามพัน ราคาหน้าไลฟ์สดนะวันนี้นะครับผมที่บอกไว้ใครที่ดูอยู่และสนใจคันนี้ทักแอดมินไปนะครับผมอ่ะโอเคนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมไม่มีของครับผม หนึ่งร้อยสิบ ไอ ถ้าเป็น แอล อี ดี ของหมดครับตอนนี้ ถามต่อพี่เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เท่าไหร่ครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เป็นงานเก็บปรับสภาพครับผมยังไม่เสร็จดีมีเปลี่ยนท่อทำสีกันตกฝาข้างแท้งคลัตช์ยังไม่เสร็จดีนะครับผมแล้วก็ เสร็จกระบวนการหมดแล้วใส่บังโซ่เต็มครบอะไรครบแล้วเนี่ย ขายราคารวมโอนอยู่ สองแปด นะครับแต่ว่าลูกค้าไม่เอาโอนก็ได้ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับผมเป็นการเก็บงานทั้งคันเลยชุดสีใหม่ล้อใหม่โช้คหลังใหม่แล้วก็หลายๆอย่างที่เป็นอะไหล่ใหม่นะครับผม ฝากไว้ถ้าเกิดสนใจมาดูกันได้นะครับเครื่องดีเออตาให้ดูหน่อย แบตมีไหม อากาศเย็นจัดนะคาบูเดินนี่สโลนิ่งไปเยอะเลยลูกค้า เล้ามาก เนี่ย มันต้องประมาณอย่างนี้เครื่องนิ่ม คาบูโอเคนะครับถึงจะอากาศเย็นๆอย่างนี้ก็สตาร์ทติด slow ได้ดีนะครับผม อ่าโอเค M slash ดาวตอนนี้ของหมดนะครับแจ้งอีกทีหนึ่ง M slash ตอนนี้ที่มีอยู่จะขายเป็นเงินสดอยู่เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม มีของเลย จี พี เอ็กซ์ ล่ะครับมีดาวไหม จี พี เอ็กซ์ ตอนนี้ขายเงินสดเหมือนกันครับผมบอกลูกค้าก่อนที่ดู LIVE สดตอนนี้แล้วก็ดูวิดีโอย้อนหลังผมในร้านมีทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์นะครับผมหรือบางคันโดยโดยทั่วไปจะเป็นเงินสดและจัดไฟแนนซ์ในคันเดียวกันนะครับผมแต่ก็จะมีบางคันที่ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับอันนี้ฝากแจ้งไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าบางท่านไม่รู้นะไปดูด้านในกันครับ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมครับคุณช้างน้อยทักแอดมินเลยครับผมเรื่องการผ่อนและให้แอดมินคอยตอบคำถามให้ครับผม อ่ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ดาวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ คันนั้นขายตัดสดเลยครับผม จี พี เอ็กซ์ นะลูกค้าไม่ต้องดาวแล้วคันนี้ ถูกแล้วลูกค้านี่มาดู สีเหลืองรถปีสองพันสิบแปด รถวิ่ง สองพัน โล สองพันสิบแปด ตัวนี้มันจะไม่มีสีนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าชอบสีนี้ เปลี่ยนสีเองนะครับทำสีเองตอนที่ซื้อจากผมไปรอบแรกแหละครับเขาให้สั่งให้ทำก็จะสีก็จะมีรอยบ้างอะไรบ้างผมขายตามสภาพนี้เลยเครื่องดีรถวิ่งน้อยศูนย์ดีอะไรดีปกตินะครับตัวขังตัวโครงอะไรดีปกตินะ สองพัน โลนะครับผมลูกค้า สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถูกเกินครึ่งลูกค้านะครับผมหรือจะเอาแบบไม่ต้องถูกมากแต่รถมันโคตรสวยนะครับผมอย่างนี้นี่ อันนี้กิโลนี่พันโล ข้างๆตะกล้องน่ะ หกพัน โลถูกไปอีก สองพัน นะครับผมเนี่ยมาดูคันนี้ก่อนพันโล อันนั้น สองหมื่นหกพัน นะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย สีเหลืองนะปีสิบแปดอันนี้ปียี่สิบลูกค้าพันโล สามหมื่นสี่พัน บาท ก็ยังถูกกว่ารถใหม่ลงไปตั้งเกือบโหเยอะนะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เกือบแล้วครับผมนะครับผมโอเค เอ่อขอดูเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประวานหน่อยได้ครับ PCX NMAX อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าเลยทีเดียวดูฟินหน่อยโอ้โหรัวมาเลยครับผมด้านในมีอะไรดูอีกไหมเนี่ย จี พี เอ็กซ์ พาดูแล้วนะครับ จี พี เอ็กซ์ เท่าไหร่ครับคุณหนึ่งพาดูแล้วนะครับสองคันสามคันมีนะครับผม ไปครับไปดูฟินครับผมโอ้โหชอบเลยนะครับ ฟินอ่ะผมซื้อไว้ตอนนี้เอาที่เห็นด้วยตาตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับผม เฮ้ยเกินเก้าแล้วครับผมอ่ะไปดูฟินด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามคิวให้เดี๋ยวเขาว่าเอาเวฟร้อยยี่สิบห้าประวานหน่อยได้ครับ ประวานอย่างเดียวนะ แอล อี ดี ไม่ดูลูกค้า คันไหนคันนี้อ่ามา รถปีสองพันสิบสามกุญแจไม่อยู่โอเครถปีสองพันสิบสามคันนี้รถสีน้ำเงินนะครับผมรถเดิมๆบางโซ่ครบนะครับผมเครื่องดีเหลืองานปรับแต่งเล็กน้อยนะครับให้สวยงามนะครับเหมือนใหม่ขึ้นมานะครับลูกค้าคันนี้ลูกค้าสตาร์ทมือนะ ผมขายนะสีสันบางส่วนเป็นสีใหม่ด้วยนะครับผมดูยางดูอะไรนะเลี่ยมนะครับผมเนี่ยบางทีรานเล็กๆน้อยๆรายละเอียดพวกปอกมือปอกมืออะไรพวกนี้ผมจะทำให้หมดนะครับผมเปลี่ยนอะไรใหม่ให้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสตาร์ทมือนะสองพันสิบสาม สวยนะครับผมคันหลังตากล้องเลยตากล้องเดินหน่อย อ่าเดินไปเดินไปนะครับผม คันนี้เหมือนกันรถปีสองพันสิบสองนะลูกค้าอ่าคันนี้ตาร์ทได้ เครื่องเงียบกิ๊บโอเคกุญแจสองดอกครบปังโซ่ครบนะครับผมใส่ล้อแม็กมานะครับติดสติ๊กเกอร์ลายปีสองพันสิบเจ็ดนะครับผมตัวนี้เป็นไม้น้ำเงินรถปีสองพันสิบสองลูกค้าคันนี้นะ กุญแจชุดใหม่โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชุดเลยลูกค้า สองพันสิบสองคันนี้ผมขายให้ สามหมื่นกับห้าร้อย บาทถูกกว่าคันนั้นอยู่ หนึ่งพัน บาทเพราะไอ้คันนั้นมันปีใหม่กว่านะครับผมส่วนคันนี้ลูกค้า ท็อปสุดและคืออันนี้ไม่ท็อปไม่ไม่ใช่ล้อแม็กพูดผิดสองพันสิบเจ็ดลูกค้าแต่คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยสตาร์ทมือ อ่าโอเคขอเร่งหน่อยนะแป๊บนึงนะครับ โอเค น้ำมันไหม โอเคครับผมคันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าประวานลูกค้ารถปีสองพันสิบเจ็ดสตาร์ทมือนะครับราคาคันนี้ขายไม่รวมโอนนะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้ารถสวยนะครับผมวิ่งน้อยแต่ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ครับผมดาวอยู่ สามพันเก้าร้อย ลูกค้าส่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สนใจมาดูได้นะครับประวานตอนนี้แล้วเป็นอะไรไม่รู้นะมีอยู่สี่คันก็เป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับผมสีแดงสีดำยังไม่เข้ามานะครับส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล ดี มีอยู่อีกสามคันน้ำเงินดำดำนะครับผมอ่ะดูต่อลูกค้าเมื่อกี้ถามมาผมไม่ลืม เอ่อ ประวานไปแล้ว PCX ไปแล้วนะผมไปแล้ว เอ็น แม็กซ์ ดาวเท่าไหร่เอา เอ็น แม็กซ์ เอ็น แม็กซ์ ไปดู เอ็น แม็กซ์ หน่อย ลูกค้าชอบสีไหนล่ะ แป๊บหนึ่ง เหลือสองสีอ่า หมดเลยช่วงนี้สีดำป้ายทองก็ขายลูกค้า เอาให้ไวนะ ตาให้ดูก่อน รถวิ่ง สามหมื่น โลคันนี้ครับรถปีสองพันสิบเก้านะครับผม แต่ตัวนี้ได้สีสันโอเคสวยนะลูกค้าสีสันดีนะครับอุ้ยอ่าโอเค อ่ะเอาให้ดูก่อนสีเทานะครับผมคันนี้ลูกค้าเมื่อกี้ถามผ่อนใช่ไหม ดาว เจ็ดพันห้าร้อย ลูกค้าเนี่ยหน้าป้ายเลยนะผมเอาให้ดูอ่ะนะครับผมดาว เจ็ดพันห้าร้อย ส่งอยู่ สองพันห้าร้อย บาทลูกค้าถ้าแบบนี้นะจัดหนึ่งชั่วโมงรู้เรื่องรับรถได้เลยนะครับผม แต่เมื่อกี้มีมาจัด ลูกค้าหนึ่งท่านนะแต่ว่าวันนี้รับรถกันไม่ทันแล้วก็เลยต้องเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะครับผมแล้วก็ เอ็น แม็กซ์ คันนี้สีขาว รถปีสองพันยี่สิบลูกค้า สองพันยี่สิบนะ วิ่งหมื่นโลกลมๆเลยนะครับผม ห้าหมื่นสี่พัน บาท เครื่องดีตัวรถโอเคคันนี้ดาวอยู่ ห้าพัน บาทถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับผมผ่อนอยู่ สองพันห้าร้อย ใกล้เคียงกันนะครับนะฝากไว้สองคันแล้วก็ดูฟินหน่อยครับได้ครับผม จี พี เอ็กซ์ พาดูแล้วเรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดาวเท่าไหร่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ครับโดยประมาณฟินดาวเท่าเท่าไหร่ได้ครับผม ฟินลูกค้าชอบอะไรอ่ะล้อล้อเหล็กล้อแม็ก ตาร์ทมือตาร์ทเท้าแต่ตอนตอนมาตอนหลังผมจะได้มาแต่ตัวตาร์ทมือนะแต่ล้อเหล็กกับล้อแม็กต่างกันไปโอเคพาดูคันนี้ก่อน หมื่นโลกลมๆลูกค้าลายใหม่ท่อใหม่แล้วนะครับผม ตัดให้ดู สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ท่านที่ถามมาแล้วผมพาดูรถก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อค้านะครับหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับวันนี้เหนื่อยมากโห รถยนต์ด้วยอะไรด้วยนะมอไซค์อีกต่างหากนะครับผมรถปี สองพันยี่สิบ ลูกค้ารถใหม่ จดทะเบียนอยู่ประมาณ สี่หมื่น กลางๆใช่หรือไม่นะครับผมคันนี้ วิ่งแค่หมื่นโลเองนะแล้วได้เป็นลายใหม่แล้วเป็นตัวท่อใหม่แล้วครอบท่อใหม่แล้วนะครับผม คันนี้นะลูกค้า สามหมื่นหกพัน บาทรวมของแถมประกันตัวรถให้ให้ครบหมดเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ดาว สี่พัน เบาๆไปครับผมดาว สี่พัน เบาๆนะครับผมส่งอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมบอกก่อนนะมือสองนะ ลูกค้าที่ไม่ชอบที่มาชอบออกกับผมเป็นจัดไฟแนนซ์เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าระเบียบแล้วก็อะไรมันไม่ยุ่งยากนะครับผมแล้วก็มาตรฐานการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็คือมาตรฐานพวกรถป้ายแดงกันเหมือนกันเลยนะครับผมแต่เรื่องของเงื่อนไขความเข้มงวดเคร่งครัดอะไรพวกนี้มันน้อยกว่าแล้วก็มันง่ายกว่าในราคาเงินต้นที่ค่อนข้างถูกกว่าด้วยนะครับผมอันนี้แนะนำลูกค้าสำหรับท่านที่อยากจะมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับแล้วก็ ฟินอ่ะเดี๋ยวพาดูคันเดียวเขาจะว่าเอาเดี๋ยวพาดูอีกสักคันหนึ่ง คันนี้แล้วกัน คันนี้ล้อแม็กแล้วอ่ะพาดูเป็นล้อซี่ลวดมั่งดีกว่านะครับผมอ่ะดูคันนี้ คันนี้ลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบ อันนี้ครอบท่อใหม่ตัวท่อใหม่แล้วเหมือนกันนะครับลายใหม่ เนี่ยเนี่ยเติมน้ำมันซะด้วยนะช่าง อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับผมคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ วิ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน โลลูกค้าราคานะ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรถใหม่อยู่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมจัดไฟแนนซ์เหมือนกันลูกค้า ดาว ห้าพัน ส่งอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเบาๆดาวเบาๆนะครับจะได้ใช้เขาเรียกอะไรไม่ต้องใช้เงินเยอะในการซื้อรถนะครับผมอ่ะฟินพาดูกุ้มก้มอะไรก้มแก้มไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็ อ่าใครสนใจรุ่นไหนหรือว่าล้อแม็กล้อซี่ลวดอะไรพวกนี้นะครับทักหาแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มให้อีกนะครับผม โอเค โซนิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวพาไปดูครับผม แอดมินไม่ตอบแอดมินไม่ตอบ <laughs> เออฟีลาโน่ดาวเท่าไหร่ฟีลาโน่มีจองหนึ่งคันเอามาคันนี้จองแล้วไม่พูดถึงนะลูกค้า ลูกค้าจองไปแล้วเอาคันนี้ก่อน คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดาวน้อยแน่นอนลูกค้า คันนี้เป็นตัวกุญแจนะครับรถใหม่เกือบ หกหมื่น บาทรวมจดทะเบียนนะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด รถวิ่งหมื่นโล ถูกไปหมื่นกว่าแน่นอนมันต้องมันต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าส่วนต่างมันต้องทำได้นะครับผม ราคาคันนี้นะลูกค้า สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แต่ถ้าลูกค้าดาวนะครับเอาป้ายให้ดูเลยครับลูกค้ามาหน้าร้านก็ดูใน LIVE สดเหมือนกันเลยครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมส่งอยู่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้ส่วนสีแดงคันนี้เราไม่พูดถึงก่อนเพราะว่าตอนนี้ติดจองแล้วจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับผมโอเคนะ เข้าใจกันนะครับโอเคครับมา ถามต่อมีใครถามอะไรมีอีกไหมไม่มีถามเออเดี๋ยวพาไปดูโซนิกนะลูกค้าโอเค PCX ผมพาดูไปบ้างแล้วนะถ้าท่านไหนสนใจ PCX จะผ่อนหรืออะไรนะทักแอดมินไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูโซนิกหน่อยตามคิวให้ลูกค้านิดนึงครับผม นี่อีกประมาณห้านาทีเราเริ่มเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะครับนะแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม โซนิก สวยไหมลูกค้าทำ ปรับสภาพใหม่ ชุดสีใหม่กุญแจใหม่ท่อใหม่ แล้วก็งานเก็บสีนะครับบางส่วนครอบแข้งครอบคลัตช์จานไฟยังไม่เสร็จดีนะครับผมสตาร์ทให้ดูก่อนสตาร์ทมือ อ่านี่แป๊บหนึ่งขอโช้คหน่อยครับ บางท่านน่ะมาหาโซนิกตาร์ทมือ จะหาสภาพแบบนี้ หมื่นกว่าบาท ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าผมซื้อจากเจ้าของเอาเจ้าของก่อนเจ้าของที่จะขายรถมาให้เรา สมมุติเขาขายสภาพมาเนี่ยขายมาเนี่ยเขาก็ต้องการให้ให้ให้ได้ราคา แล้วผมเอามาปั้นเองทั้งคันน่ะ เปลี่ยนชุดสีเปลี่ยนสวิตช์กุญแจเปลี่ยนท่อบางทีลูกค้าบอกสภาพเงี้ย หมื่นกว่าบาทผมบอกนะพี่ปั้นเองเลยเพราะว่า ผมปั้นผมปั้นให้ราคานั้นไม่ไหวนะครับผมอันนี้ฝากไว้เพราะบางทีบางท่านเนี่ย ดูแล้วโอ้ราคามันหมื่นกว่าอะไรพวกนี้บอกพี่ลองทำดูก่อนนะครับผมอันนี้จะได้รู้ว่ามันทำกันอยู่เท่าไหร่ซื้อชุดสีดูนะครับผมเก็บงานบิวตามร้านซ่อมมาให้เขาทำให้เปลี่ยนสวิตช์กุญแจเปลี่ยนครอบท่อ แล้วดูยันงานเครื่องเสียงให้เงียบนะครับผมคาบูต้องสโลว์ให้อยู่อะไรพวกนี้เลยนะ กว่าจะเสร็จอะลูกค้านะครับผมฝากราคาไว้นะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสตาร์ทมือนะครับผม บิวให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับฝากไว้นะครับผม อ่ามาต่อเลยนะจ๊ะ ขอดูซูเมอร์หน่อย ได้ครับมาครับไปดูซูเมอร์กัน แต่ตอนหลังบางทีรถไอ้รถอย่างพวกเนี่ยแนวแนวแบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากทำเหมือนกันนะมันบางทีเวลาโหมันใช้ ใช้เวลาใช้กำลังช่างงานช่างกันเยอะนะครับผม นะไม่ได้รถใหม่ๆเลยอย่างนี้ยังไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน รถปี สองพันสิบห้า ลูกค้าเป็นตัวไมล์ดิจิตอลนะครับผมอ่ะคุณกระจกค่อยซะแล้วแป๊บหนึ่ง เป็นตัวไมล์ดิจิตอลสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน แน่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  อันไหนเอ่ย อ๋อโอเค อ๋อสวิตช์ลับว่างั้นหืมสุดยอดเลย อ่าโอเคครับ ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลแต่ว่าภายนอกลูกค้าแต่งมาบ้างแล้วนะครับใส่ ปั๊มมานะครับผมมือเบรกซ้ายนะครับจานนะครับผม โช้คนะแต่เครื่องดีเครื่องเดิมโอเคเลยนะครับ ชุดบังโคลนท้ายอะไรอยู่ครบนะครับรถเป็นสีดำถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบเนี้ยสมมุติจะไปทำเดิมใส่ปั๊มเดิมใส่โช้คเดิม ใส่แฮนด์เดิมนะครับผมบอกได้นะครับอันนั้น เผื่อชอบแบบเดิมๆแบบนี้ผมขายให้นะครับลูกค้า สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็นตัวไมค์ดิจิตอลแล้วนะไม่ใช่ไมค์สายนะลูกค้าเป็นตัวไมค์ดิจิตอลแล้วนะครับผมแล้วไปดูของแพงกันเราไปดูของแพง คันนี้ลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับผมรถปีใหม่ลายใหม่นะซูเมอร์รถใหม่ออกกันแล้วแต่ร้านขายนะ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นหกพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน นะครับผมโดยประมาณ ให้ดูก่อน คันนี้วิ่ง ห้าพัน โลลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้นะครับรู้ผลไวหนึ่งชั่วโมงรู้เรื่องนะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยวิ่ง ห้าพัน โล ลูกค้าซื้อราคาเงินสดนะรถใหม่อยู่ห้าสิบกลางขึ้นไปนะ ผมขายให้วิ่งแค่ ห้าพัน โลนะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทได้รถสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับผมแล้วถ้าจัดไฟแนนซ์ลูกค้า ดาวไป หกพัน พอส่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับโอเคนะเข้าใจกัน อ่าโอเค วันนี้เหมือนมาไลฟ์แบบว่ารอเวลาปิดร้านนะนะ นะครับผมใครถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมต้องบอกอย่างนี้นะครับบางทีเรา ไลฟ์สดไปมีลูกค้าได้เห็นหรือว่าบางทีดูวิดีโอย้อนหลังหรือบางทีมาจากแหล่งทางอื่นที่เราโฆษณาออกไปอะไรพวกนี้นะครับผมบางทีบางท่านมาดูรถหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แจ้งมาล่วงหน้าหรืออะไรแล้วบางคันที่เข้ามาแล้วมีการขายออกไปแล้วหรืออะไรพวกนี้นะครับคือถ้าสนใจรถยังไงก็สามารถแท็กทักหาแอดมินหรือว่าโทรหรือว่า ไลน์แอดอะไรก็ได้นะครับผมเพื่ออ่ะจองหรือว่าจะมาดูรถอะไรพวกนี้ก็บอกกันได้นะครับผมฝากไว้ฝากไว้นะครับ ก็วันนี้นะครับผม ฮะ เวฟร้อยสิบไอสีน้ำเงิน คันนี้ป่ะครับ เมื่อกี้ผมเมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่สองเท่าไหร่ สองสามป่ะ เมื่อกี้ผมบอกไปยังไม่ได้ตั้งราคาผมบอกไปสองหมื่นสามนะครับผมเดี๋ยวผมดูงานรอบๆให้อีกนะยังไม่เสร็จดีอย่างเนี้ยยางเงี้ยอะไรพวกนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยไปนะครับผมยางพักเท้าแล้วก็งานเก็บรอบๆนะเผื่อสนใจ สองหมื่นสามพัน นะครับผม ยังไม่ได้ดูอะไรเลยคันนี้นะครับบอกราคาหน้าไลฟ์ไปก่อนนะครับผม โอเคครับก็ยังไงฝากไว้นะครับผมใครหามอเตอร์ไซค์มือสองใครอยากซื้อใครอยากขายอยากจะ turn นะครับผมส่งข้อมูลมาคุยโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นข้อความจะเฟซจะไลน์แอดอะไรก็ได้นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมและยังไงไว้พบกันนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพดีครับผมสวัสดีครับ